ยืนไหวยังเนี่ย ยังไม่ชนะเลยอ่ะนอยอ่ะ ชนะยัง อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยแอนนี่ต้องเปลี่ยน position นะเนี่ย แอนนี่ไม่ได้ buff เค ดี เอ นี่หว่า ติดไฟอยู่เด้ออะดีเดมามืดปะเนี่ย แต่ถ้า เค ดี เอ ต้องเป็นอารีอะน่าจะโหด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชนะว่ะ เฮ้ย มามืดของจริงเลือดสิบห้า ก่อนรับชมขอแนะนำร้านเติมโค้ดเกม บริการเติมเกมราคาถูก เกมมือถือ เกมออนไลน์ เปิดให้บริการมากกว่า สาม ปี เติมเร็วดังจรวดสะดวกปลอดภัยใส่ใจลูกค้า ทางเพจจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายไว้ใจได้เลยปลอดภัยหายห่วง เติมเกม Teamfight Tactics ใช้แค่ ยู ไอ ดี ในเกมก็สามารถเติมได้แล้ว ลดราคาสูงสุดถึง แปดเปอร์เซ็นต์ ราคาถูกมาก นอกจากนี้ยังมีให้เลือกเติมอีกหลากหลายเกม ทั้ง อาร์ โอ วี Free Fire FIFA Mobile eFootball บริการฉับไวใส่ใจลูกค้านึกถึงเพจเติมโค้ดเกม ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะ แบลเกินเกวน ฉันเป็นเฮียหน้าปลอมอะ เอฟเฟกต์เลิศนะ เลิศเลิศเลิศ โห มาวิดพื้นนะ เอ้ยมา sit up โชว์ว่ะ เว้ยไม่ใช่ใครเล่น Emo ว่ะ โอเค I'm on my way วิ Emo มันเป็นพลังป่าไม้เหรอแต่ mana น้อยลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้รับ mana สิบหน่วยเลิศ เข้าใจแล้วทำไมคนถึงชอบเล่น Emo แล้วได้โฮเจนอีก ลดแน่อืม อันนี้ละกัน เฮ้ยฉันเป็น Emo ตอนนี้ฉันเป็นสาว Emo ฉันเอาโชจินให้แอนนี่เลย แบบใหม่แบบ ไม่คิดอะไรทั้งนั้น แบบเลิศ Emo มันได้เป็นอะไรอ่ะ spellweaver นั่น Emo spellweaver จบ ออกไปจากบ้านกู จะแจ้งตำรวจ จะแจ้งตำรวจ คุณตำรวจมันไม่มี Emo เลยอ่ะ แต่สุดท้ายอี Emo ก็ไป spellweaver ได้อยู่ดีอ่ะโหจะอยากได้เทียว่ะ เอาเทียดีกว่าวะ <laughs> แย่งได้ใครปล่อยหมาหลุดมาบ้านฉันเนี่ย กัดลูกฉันตายทำไงฉันกินเอ่อ เกี๊ยวกับลูกชิ้นแดงค่ะ แต่นอยอ่ะไม่ใช่เกี๊ยวไข่อ่ะเกี๊ยวอะไรไม่รู้อ่ะ อืมเอโมน้อยไงบ้านอีหมาตัวนี้ บ้านมันอย่างนี้เหรอบ้านอยู่นี่เหรอ ไหนกูขอคุยกับเจ้าของบ้านหน่อยดิ เจ้าของบ้านอยู่ไหน มาให้คุยหน่อย ทำไมถึง ปล่อยหมามาเดินแบบนี้เพ่นพ่านก็เป็นวีเวอร์มาละโอเค ก็ นี่ออกแล้วกัน อืม spellweaver สาม มาค่ะ อืม แต่อีโมฉันไม่เจอเลยอะมีคนเอาอีโมไปปะวะ เฮ้ยฉันเจอคนติดไฟอะ หน่อยอะ ฉันไม่รู้จะทำอะไรให้ทีมฉันดีอะ ฉันจะทำแอนนี่ฉัน แบกดีไหมเนี่ยเนื้อก็สี่ห้าเปอร์เซ็นต์ตุ่มฟรีเหรอ ฉันชอบสุ่มอะ ฉันชอบสายสุ่มหน่อย ใส่บูบับไปเลย อ๋อ อีโมมันม่วงเยอะ มันก็เลยหายากเหรอ อืม อีโม แล้วอีโมเป็นป่าไม้อะชอบอะ เออแต่น้องเป็นแหละ น้องต้องอยู่แนวหน้าหรือแนวหลังเนี่ย น้องเป็นแบบใหม่หรือแบบไหน แบบเก่าคือแบบตีไกลแบบใหม่คือ เอาฉันว่าชีน่าจะต้องอยู่ข้างหลังแล้วแหละยืนไหวยังเนี่ย ยังไม่ชนะเลยอ่ะนอยอ่ะชนะยัง วิวิวิ โอ้ยชนะแล้ว เย่ นางมิดจู้ แชมเปี้ยนที่สวมใส่ไอเทมได้รับพลังชีวิตห้าร้อย ทีมคุณได้รับดูดเลือด เอ่อ อะไรเนี่ยไม่รู้อะไรดูเลือดดีเอามาเลยละกัน
My fans are the reason I sing.
อันนี้ฉันขาดอีกตัวเดียวเองเอาเป็น เลือด เลือดเลือดเลือด อันนี้เอ้ยเราลืมเปลี่ยนเวกไว้ข้างหลังอ่ะ หน่อย หน่อย แรงมาก โอ้ยชนะปะ เว้ยทำไมหนาอย่างนั้นอ่ะ โอ้โหไม่ต่างจากใน แอล โอ แอล เลยอีดอก กาซันเต้ ทุเรศเหมือนกันเลยคือตัวที่ฉันอยากได้มันไม่ออกอันนี้การเดียน
Slow down? No.
เราไม่ได้เล่นดิสโก้เราเอาอันนี้มาทำเป็นการเดียนแทนก็ได้แล้วอันนี้ขาย เค ดี เอ อีกตัวเดียวก็ได้หรองั้นเราเอาพายเราเอา ฉันเริ่มเอาอันนี้สลับตำแหน่งอีกละหน่อย เดี๋ยวเอาไคสะใส่เข้าไปแทน Y โอ้โหจะทันไหมเนี่ย แพ้ก่อนมั้งเนี่ยเอ่อ ฉันเลือกอะไรไม่ถูกอ่ะ เอ่อ นิโกะละกัน แล้วเอาไว้ทิ้งแล้วฉันใส่ไคสะเข้าไปแทน อันนี้เอา Y ออกใส่เป็นแบบนี้ นี่ก็ได้เป็น เค ดี เอ มาเพิ่ม ใช่ไหมล่ะ ความสวยไหมล่ะ แล้วเราก็ ใส่ตัวเพิ่มได้นะ เอ่อเอาไว้ก่อนละกัน โอ้ยฉันแพ้ก่อนไหมเนี่ย ฉันแพ้ก่อนไหมเนี่ย เอ้ย ชนะว่ะ แบบใหม่ อีดอกต่อชีวิต ชีวิตแลกชีวิต Oh my god ฉันอยากใส่
Dance above the human snores.
นี้แทนเอาไคสะออก แล้วก็แบบนี้ แล้วฉันก็จะรี อีโม ซูเปอร์แฟนนี่ขาดแค่ตัวเดียวแต่อากาลีดีกว่า เพราะว่าอากาลีได้เบรกเอาอะไรด้วยอะ
Slow down? No.
โอเค แต่มันจะเหลือช่องว่างช่องหนึ่งใช่ไหมล่ะ โอเค ฉันเอาใส่ตัวอะไรเดียว อืม Sentinel แล้วกัน เอโค เฮ้ย ฉันเหมือนฉันจะชนะแล้ว Oh my god <gasps> My god ในที่สุดฉัน comeback ปะเนี่ย Oh my god โอเค ฉันจะใส่เอโคเข้าไปแทน แบบนี้ อ้าว อ๋อ มันเป็น Sentinel แบบ อีดอก มันอีสองตัวนี้มันเป็น Sentinel โอ๊ย มันก็ใส่ เค ดี เอ ไปดีกว่าป่ะ
Dance above the human snores.
นอยอ่ะ
I felt the
ใส่เทียให้ใครดีวะ
I wear the crown.
ไอเทมเยอะเกินละ เดี๋ยวกันนะ Guardian เหรอ True Damage Super Fan อันนี้อะ
I'm dancing. Happy.
เอาเวทผสม แบบนี้ เอาแองเจิล แล้วก็ อันนี้เราก็ อัพช่องละกัน เราไปเก้าเลยจบเรามั่นแบบใหม่แบบมั่น เราก็ใส่ลิเลียเข้าไปแทนจบ แบบใหม่แบบมั่นแบบเชิด ไม่ก็แล้วก็เดี๋ยวเราหาของใส่ก่อนกากอยกากอย ใส่กากอยเข้าไป เออ อันนี้ได้สร้างความเสียหายมากขึ้นแก่ศัตรูที่มาผลิตอุ้ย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 ยังไง ยังไง อันนี้ได้โชจินมา อีโม โอเค อุ้ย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  ยังไงจ๊ะยังไงจ๊ะ ยังไงเนี่ยเฮ้ยอันนี้ต้องเปลี่ยน position นะเนี่ยอันนี้ไม่ได้ buff เค ดี เอ นี่หว่า อุ้ยได้ปะ อุ้ยอากาลิล้วงอยู่ปะ เหมือนจะล้วงอยู่อะแต่ได้ปะวะได้ผลปะวะ ก็ได้อยู่แหละ เฮ้ย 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 เอาดีดี อีโมสี่ความสวยใช้มานาวน้อยลง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แล้วดูลดปะเอาดีๆไม่มีเอเวอร์ลินนะเนี่ยมี มีสี่ เค ดี เอ เอ๊ะเออเออ มันถ้าเป็นห้าก็ดีนะแต่คงไม่เป็นไรหรอก สี่ก็สี่ แล้วเราต้องย้ายแอนนี่นะ ไปประมาณตรงนี้ละกัน โอเค เฮ้ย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 ยังไง ติดไฟอยู่เด้ออะดีเด มามืดปะเนี่ย เออ Come at you like a dark horse. Are you ready for, ready for a perfect storm, perfect storm? เฮ้ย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  ยังไง เฮ้ย เฮ้ยเราทำเป็น อีโม ห้าได้ปะ อีโม หกได้ปะมันมีไอเทม อีโม ปะ เฮ้ยฉันว่าฉันเอาเวทดีกว่า เฮ้ยนั่น ได้แย่งเวทกูเหรอนี่เอาบูบับค่ะ ได้ บังอาจนัก เจอแน่ ทำโชจินให้ใครดีเนี่ยในตาเนี้ย blue buff อากาลิ red buff blue buff red buff อากาลิแบบใหม่ แบบกรรมการอึ้งแน่ เอ่อ Sentinel เหรอ ฉันไม่น่าไขโคเลยวะหรือว่าฉันเอา super fan ดีวะ super fan มันได้ดูดเลือดนะ โอ้ยหอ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 ย ฉันว่าฉันหา super fan ดีกว่า อีกสักตัวหนึ่งมาใส่ช่องที่เหลือช่องที่ฉันจะอัพเป็นช่องเวลเก้าเนี่ย หอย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 ก็คือนิโกะปะนิโกะฉันใส่ไปยังอ่ะ ฉันใส่นิโกะไปยังอ่ะ ขอดูก่อนนะ นิโกะ อ๋อฉันใส่นิโกะไปแล้ว มันเหลืออะไรอะ super fan อะลิเลีย เหลืออะไรวะ super fan เอ่อ เคนแน่นกับนา ตายห่า จะหาเจอตอนนี้ไหมล่ะ
Dance above the human snores.
เออ เอาอะไรไปใส่ดีวะเนี่ย เอ่ม เอานิโกะไปก๊อป โอ้ย ยังไงเนี่ย แลดูเริ่มตื่นเต้นขึ้นแล้วนะคะ น้องมัมมี่แทงเลิศ จริง หอยหอยหอยยังไงหอยหอย หอยหอยหอยคุณแม่ อยากได้ super fan นะ เอ้ยหรือว่า เค ดี เอ ไปเลย แต่ถ้า เค ดี เอ ต้องเป็นอาเลียน่าจะโหด หอยหอยหอยชนะว่า หอย มามืดของจริงเลือดสิบห้า เริ่มตื่นเต้นขึ้นแล้วนะคะ Dazzler เหรอ ไอไฮป๊อป Hyper Pop อะไรเนี่ย Hyper Pop เฮ้ย มันได้ mana นะเนี่ย เอาดีๆ เฮ้ย มันได้ mana เยอะนะเนี่ย อี Hyper Pop อะไรเนี่ย ก่อนนะคะ แลดูเริ่มตื่นเต้นอยู่นะ เออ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  ใส่ใช้ Hyper Pop นี่ก็ได้มั้งเนี่ย นะ ได้ mana นะ เนี่ย เมื่อแชมเปี้ยน Hyper Pop ไล่ skill ว่าเขาจะมอบ mana และความเร็วโจมตีให้เพื่อนพันธมิตรสองตัวที่อยู่ใกล้ที่สุดนั่นน่ะ สองตัวเหรอ เพื่อนที่อยู่ใกล้เหรอ งั้นเราก็ต้องเล่นให้มันใกล้ๆกับเพื่อน แบบนี้เหรอ อากาลิสองดาวอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อันนี้ skill อะไรอะปาระเบิด ฉันว่าน่าสนใจนะ ฉันทำโชจินให้ตัวนี้ดีกว่า เฮ้ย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  ยังไงเนี่ย เว้ยช่องเต็มว่ะ นิโกะฉันนี่ทำสามดาวได้ปะวะ มัมมี่อะน่าจะไม่ได้ทำละ ดิสโก้เหรอ เดี๋ยวนะ ตอนนี้ดิสโก้มีปะ เหมือนจะมี buff ไม่มี buff ดิสโก้แฮะ หอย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  ยังไงเนี่ย เอาอะไรดีเนี่ย โอ๊ยตาย ดูดเลือดเหรอ ดูดเลือดเหรอ ให้อากาลิไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ยโซน่าว่ะ เฮ้ย เอาแทนลูลูแล้วก็ ฮิลและมอบโล่ เฮ้ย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 โซน่าแบบฮิลเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เลิศเกิน เอาดีๆคุณแม่ เป็นฟีนสองดาวได้ล็อกไว้ก่อนละกัน ลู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 ไข่ลูลู
My fans are the reason I
เว้ยรีหาตัวอย่างเดียวเลยตอนเนี้ย ว่าตายตายโอ้ยชนะแน่โอ้ my god โซน่าฮิลโซน่าฮิลว้าย โอ้ยที่หนึ่งปะเนี่ย ที่หนึ่งปะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยังไงเนี่ย อุ้ยโซน่ามาอีกว่าตายตายตาย เอายังไงล่ะ ยังไงสิ เค ดี เอ ไม่เอาแล้ว ยังไงล่ะสิ โอ้ตายตายรีหาอย่างเดียวเลยตอนเนี้ยรีหาตัวอย่างเดียวเลยอัพตัวอย่างเดียวเลยนะคะ รีอย่างเดียวไม่เอา เค ดี เอ แล้วค่ะ รีอย่างเดียวเลยรีอย่างเดียวนี่โซน่า นั่น เอาละค่ะ โซน่าสองดาวไปเลยสิคะ หิวช่ำโลช่ำ นี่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  โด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  วายตายแล้วคุณแม่ลดก่อนโอ้ยทำไมตัวนี้มันอึดจัง เราจะสู้โซน่าฉันฮิวเหรออุ๊ยฮิวเป็นกระดานอย่างนี้เลยเหรอโอ้ my god อุ๊ยทำไมมันลดจัง โอ้ยลดมาก ตาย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 เริ่มตื่นเต้นขึ้นแล้วนะคะ เอาอะไรดี item เนี่ย มีอะไรเปลี่ยนเป็นอีโมไหม เออ งั้นฉันเอาเซเลฟีนแล้วกันค่ะ ฉันไม่แน่ใจว่าฉันอยากได้ item อะไรอะเนาะ อยากได้เปลี่ยนเป็นอีโมอะค่ะ ไม่ก็ไม่ก็ เซเลฟีนไข่อีกสองตัว อันนี้มันเริ่ม เอาให้นิโกะแล้วกัน เว้ยมีป๊อปปี้มาแล้วแต่อีโมมันจะต้องเป็นหกอะสิ เออเก็บไว้ก่อนละกันเผื่อเอาไปแทน เผื่อเอาไปแทนเว็กซ์ อืม โอเค เซเลฟีน เออแทนเวกงั้นลบเวกเซเลฟีนเซเลฟีนขาดอีกตัวเดียว เฮ้ยตัวนี้มาว่ะ เอ่อ อากาลีไม่น่าขึ้นดาวได้ลิเลียไม่น่าขึ้นงั้นเอาตัวนี้ เอ้ยเดี๋ยวนะ มันผสมกันตรงนี้แล้วยังไงเนี่ยเว้ยแต่ฉันน่าจะชนะปะฉันชนะยังฉันชนะยัง <gasps> Oh my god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  ไอตัวนี้สองดาวก็พอละเอ้ยเดี๋ยวลบอันนี้ทิ้ง Oh my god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  อ้าวฉันชนะแล้วอ้าว Oh my god อันดับหนึ่งครั้งแรก T F T คอมใหม่ Oh my god คอม Emo ผสมกับอะไรนะ ผสมกับ เค ดี เอ นิดนึง แล้วก็ spellweaver ด้วยช่ำมากขึ้นอันดับหนึ่งไปเลยสิคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์เยอะๆนะ มันจะได้เพิ่มยอด engagement และทำให้รู้ว่าทุกคนอยากดูคลิป Teamfight Tactics ของเราจริงๆนะคะ วันนี้ต้องไปละค่ะ บาย